ครับพี่น้องครับ พญายอ 168 นะครับ พญายอ 168 ครับ ครับ เกิบ 30 หมวก 60 นะครับพี่น้องครับ พญายอ 168 ครับ
เดี๋ยวพี่ลงยกมือครับหลัง ขอร้อยแล้วนะเด้อ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนได้หลายๆ ขอทีมงานพญายอ 168 ใหญ่โจ๊ก โชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป ลูกไป ดันไป ดันไป
ต้อง
ไปได้นะครับพี่น้องครับ ไปได้นะครับ ไปต่อได้นะครับ
เบิ่งกัน
พญายอ 168 นะครับ
กับหาง กับหางนอกนะครับ หางมือฟาด
ล่างไปลูกล่างไป
โอ้ คนกำลังย่อยออกมาพุ่น ครับ ไปนะครับ มาเรียนไว้ครับผม เสียดายนะครับ เสียดาย ตัวใหญ่เลยเนาะ ครับ ครับ แจ้งพี่บอกน้อง เลขที่เราคุยกันโคโลเลยนะ
เห็นบ่